เพียง1 เดือน คนทิเบตมีความเชื่อว่าการได้สวดมนต์100,000 จบ กราบ100,000 ครั้ง คือการสั่งสมบุญอย่างหนึ่ง นอกเหนือจากบุญที่ตัวเองจะได้รับแล้ว สัตว์โลกทั้งหลายก็พลอยได้รับอานิสงส์จากการสวดมนต์ของพวกเขาไปด้วย เพราะเป้าหมายสูงสุดในชีวิตก็คือ การหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดตามความเชื่อในศาสนาพุทธนั่นเอง พระรูปนี้เคยจาริกแสวงบุญด้วยการกราบเช่นกัน ท่านเริ่มต้นจากเมืองทากงในแคว้นคาม มุ่งหน้าสู่เมืองลาซารอนแรมเพียงลำพังในภูมิประเทศที่ทุรกันดารและอากาศที่หนาวเย็นจัดใช้เวลา3 ปีโดยไม่มีวันหยุด
ว่าเปรียบเสมือนกับการที่เราจะข้ามมหาสมุทรเราต้องมีเรือที่ดี เพราะฉะนั้นในการที่จะเดินทางไปจาริกแสวงบุญด้วยการกราบเนี่ยเราต้องมีร่างกายที่พร้อม นั้นจะต้องกินอย่างดีนะคะ ดูแลร่างกายให้ดี เพราะร่างกายเนี่ยไม่ได้ใช้แค่การกราบอย่างเดียว เมื่อกราบจบแล้วยังต้องใช้ร่างกายนี้ต่อไปเพื่อการหลุดพ้น แล้วท่านก็บอกว่าท่านขอแนะนำสิ่งสำคัญมากๆ เนื่องจากว่านี่เป็นครั้งแรกที่จะทำแบบนี้ในแต่ละวันอย่าหักโหม แล้วก็วันที่หนึ่ง ไม่ควรกราบเกิน100 ครั้ง วันที่สองเพิ่มเป็น200วันที่สามเพิ่มเป็น300ถ้าวันแรกเริ่มเลย500 ครั้งวันที่สองจะไม่มีแรงกราบ รู้สึกเป็นคำแนะนำที่ดีมาก เพราะว่าตอนแรกตั้งใจจะกราบวันละ1,000 ครั้ง <laughs> ด้วยความไม่รู้
นับเป็นการพบกันโดยบังเอิญที่สร้างพลังใจให้กับอาจารย์ กล้าลงมือทำในสิ่งที่ตั้งใจมากยิ่งขึ้น ถ้าเอ่ยชื่อดร.กฤษดาวรรณ หงส์ลดาลม คนทั่วไปอย่างพวกเราคงไม่รู้จัก แต่ถ้าในแวดวงภาษาศาสตร์ทั้งไทยและต่างประเทศแล้ว เธอคือนักวิจัยด้านภาษาชั้นนำคนหนึ่งของวงการ ปัจจุบันเธอเป็นอาจารย์สอนด้านภาษาศาสตร์ หลักสูตรปริญญาตรีและปริญญาโท คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเป็นประธานมูลนิธิพันดารา เป็นองค์กรเพื่อการศึกษาและการปฏิบัติธรรมตามครรลองของพระพุทธศาสนา
ที่ดีกว่าเท็กซ์ใด ตัวบททุก ที่เราทำเราไม่ได้เน้นแต่เรื่องทิเบต เราเน้นเถรวาทด้วย เราเน้นให้เข้าถึงแก่นของพระพุทธศาสนา เราไม่ได้บอกเขาให้เปลี่ยน นั้นแต่เราให้ทางเลือกอีกหนึ่งทาง
กิจกรรมที่มูลนิธิทำเพื่อเป็นศูนย์กลางการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมของทิเบต
ภายใน2 ปีนี้ หวังว่าจะเสร็จภายใน2 ปี ก็คือการสร้างสถูปใหญ่ที่ขทิรวัน เราตั้งชื่อว่าสันติตารามหาสถูป คือสถูปของพระแม่ตาราเพื่อสันติภาพของโลก เน้นสันติภาพที่ ทั้งที่เกิดมาจากใจ แล้วก็ที่เผื่อแผ่ไปสัตว์โลกทั้งหลายไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใครนับถือศาสนาอะไร ก็ตั้งใจที่จะทำสิ่งนี้ขึ้นมาทำตามแบบประเพณีโบราณทุกอย่างของทิเบตมีการบรรจุวัตถุมงคลข้างในมีคัมภีร์ ทุกสิ่งทุกอย่างคือจะไม่มีช่องว่างอยู่ในมหาสถูปเลย
พระอาจารย์ลาเซริมโปเช จะเป็นผู้เดินทางมาร่วมสร้างสถูปแบบทิเบตด้วยตัวเอง ท่านเชื่อว่าสถูปจะช่วยธำรงพระศาสนาให้ดำรงอยู่ต่อไปชั่วกาลนาน โรงเรียนมัธยมห่างไกลในเมืองเจคุนโดยังต้องการทุนทรัพย์เป็นจำนวนมากเพราะเด็กๆที่นี่เป็นลูกหลานชนเผ่าเร่ร่อนในทิเบต จะได้มีโอกาสเรียนหนังสือและรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกวัตถุนิยม
โลยังเกียโกโมตังกีอันนี้ตีเต็มเตชี ยา
ภูมิประเทศในทิเบตตะวันออกค่อนข้างแห้งแล้งและกันดารมีอากาศหนาว และหาอาหารค่อนข้างยาก เป้าหมายการเดินทางในวันนี้คือการไปเยี่ยมคันโดรมาเจ้าอาวาสวัดของสามเณรีที่ทางมูลนิธิพันดาราดูแลและให้ความช่วยเหลือ พวกเราได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นผ้าคาตักสีขาวถูกนำมาคล้องที่คอเพื่อความเป็นสิริมงคลแด่ผู้มาเยือน อาหารและน้ำอย่างดีถูกนำมาบริการพวกเราอย่างเต็มที่ อาจารย์แอบบอกกับพวกเราว่าอาหารดีๆพวกนี้พวกเธอจะเก็บไว้ต้อนรับแขกเท่านั้น น้อยครั้งนักที่จะมีโอกาสได้ลิ้มลองอาหารพวกนี้เพราะว่ามีราคาที่แพง อาหารหลักก็คือซัมปาปั้นเป็นก้อนๆแล้วก็กินกับเนื้อจามรีตากแห้งแบบนี้ทุกวัน
นี่คือเนื้อจามรีใช่ไหมครับอาจารย์
เนื้อจามรีแห้งค่ะ
แป๊บนะ ขออีกทีนะ
มันอร่อยมากนะ
เดี๋ยวนะอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์ถามที อร่อยไหมพี่
เหมือนเนื้อเค็มอะของเนื้อเค็มอะอร่อยดี
อร่อยไหมคะ
อะไรจริง
อร่อย อร่อยมาก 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 อร่อย คนไทย มาก
คนไทย
ครับ
คันโดรมาพาเยี่ยมชมวิหารที่ได้รับทุนจากมูลนิธิและองค์กรจากต่างประเทศ เธอพยายามสืบสานเจตนารมณ์ของพ่อเธอเพื่อสร้างวัดแห่งนี้ให้สำเร็จ
อันนี้เตสวาเตเต็งเรส ว่าเขาอยู่ลำบากที่นี่สามเณรีไม่ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลนะคะแล้วก็ชาวบ้านก็ยากจนแบบที่เราเห็น วัดก็ไม่มีเงินเลี้ยงสามเณรี ก็อันนี้ก็ได้ทำไปแล้วก็ได้เขียนจดหมายไปหน่วยงานต่างประเทศ2หน่วยงานขอเงินมาช่วยเหลือในการสร้างอุโบสถแต่ว่ากว่าจะได้คำตอบมาเนี่ยนานมาก
สามเณรีกลุ่มนี้ใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย หลายคนเป็นชาวบ้านในบริเวณนี้มาขอบวชและปฏิบัติธรรมเพราะศรัทธาในพระพุทธศาสนา และเป็นวิถีชีวิตที่มีความหวัง เพราะอย่างน้อยก็ไม่ต้องเป็นเด็กเฝ้าจามรีที่ไม่มีชีวิตเป็นของตัวเอง
ก็เป็นที่ทำกับข้าวเล็กๆ
คันโดรมาพาพวกเราเข้าคารวะพ่อของเธอ ท่านเป็นลามะที่เป็นอดีตเจ้าอาวาสผู้สร้างวัดแห่งนี้ ร่างท่านนั่งสงบนิ่งอยู่ในตู้กระจกบานใหญ่ ท่านมรณภาพไปเมื่อหลายปีก่อน ร่างของท่านผ่านการทำมัมมี่แบบทิเบตโบราณ พวกเขาเชื่อว่าการเก็บร่างลามะที่ปฏิบัติธรรมขั้นสูงเอาไว้บูชา ถือเป็นสิริมงคล และเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณแห่งนั้น ก่อนหน้านี้มีการค้นพบร่างของนักบวชคนหนึ่ง ถูกฝังอยู่ใต้ดินบริเวณเทือกเขาชายแดนระหว่างจีนกับอินเดีย ร่างนี้ไม่เน่าสลาย และมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษเดินทางมาตรวจสอบ และค้นหาว่าร่างนี้เป็นของใคร และเหตุใดจึงกลายเป็นมัมมี่ในลักษณะนี้ ผลจากการตรวจสอบระบุว่า นักบวชผู้นี้น่าจะนั่งสมาธิจนเสียชีวิต แต่เขาไม่ได้ผ่านการทำมัมมี่แบบทิเบตโบราณ ปัจจุบันยังคงเป็นปริศนาอยู่ว่าการที่ร่างกายของเขาไม่เน่าเปื่อยนั้น สาเหตุที่แท้จริงคืออะไร แต่สำหรับร่างของพ่อคันโดรมานั้นผ่านขั้นตอนการทำมัมมี่ที่ซับซ้อน โดยมีการรักษาศพแบบทิเบตโบราณ
ซีฮาโก
ཨོ རང སྲིད གཉིས ལྷན འདུག ཟེར།
อ๋อยายาอืม
ཞལ འདག ལ ཚ དེ ཡོད རེད བ།
อ่า
དེའི ནང ན འདི གང གི རྫ རྒྱ ནི མཁའ འགྲོ མ གཅིག ཡོད རེད།
อืม อ๋อยายา
རྫ རྒྱ། རྫ རྒྱ དགོན པ ཅིག
ติปนา คงเพศ
ཁོང ལ
คง
ཚ དེ ཡོད རེད བ། དེ ཚ ནང འདི གཉིས འདུག།
อ๋อ ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านเคยบอกว่าเมื่อท่านตายไปแล้วเมื่อมีศพเนี่ย จิตของท่านจะยังคงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเจ้าอาวาสทั้งหลายที่มาช่วยทำพิธีเนี่ยก็อธิบายตีความว่าการที่หัวใจไม่เน่าเปื่อยไม่แห้งหายไปเนี่ยเปรียบเสมือนของจิตของท่านที่ยังคงอยู่
วิธีรักษาศพแบบลามะชั้นสูง ตำนานกล่าวว่า ชาวทิเบตจะเอาลำไส้ออกและยัดช่องท้องด้วยเกลือหรือเรซิน พระสำคัญหลายรูปถูกเก็บด้วยวิธีนี้เมื่อมรณภาพ บางรูปถูกแช่ในเนยหลอมละลาย และองค์ดาไลลามะ ถูกปิดด้วยแผ่นทอง คนทิเบตมีความเชื่อว่า หากปฏิบัติธรรมขั้นสูงแล้ว เมื่อถึงเวลาจะละสังขาร ร่างจะหายไปกลายเป็นอากาศธาตุ ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับสุญญตา หรือวิถีแห่งการหลุดพ้นจนกลายเป็นพระพุทธเจ้า เมื่อ 50 ปีก่อน ชาวบ้านธรรมดาชื่อว่าโซนัมนามเกียแต่ละร่างกายเป็นร่างประภัสสรอย่างเดียวกับความเชื่อ เหลือเพียงเล็บและเส้นผมที่ถูกบรรจุเอาไว้ในสถูปแห่งนี้ชาวบ้านผู้นี้ระหว่างมีชีวิตได้เน้นการปฏิบัติธรรมด้วยการฝึกจิตขั้นสูงแบบซกเชน
คือในการปฏิบัติธรรมของวัชรยาน มีการปฏิบัติอยู่สามด้านนะคะเราเรียกว่าเป็น มรรควิถีแห่งพระสูตรตันตระและซกเชน ในการปฏิบัติทั้งสามวิถีเนี่ยหัวใจหลักก็คือต้องการหลุดพ้นเป็นพระพุทธเจ้าแต่ในวิถีแห่งพระสูตรเนี่ยก็ไม่ได้เน้นว่าจะต้องหลุดพ้นภายในชาติเดียวสำหรับตันตระกับซกเชนจะเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษโดยเฉพาะซกเชนคือการฝึกจิตหากฝึกได้ดีเนี่ยเชื่อว่าผู้ปฏิบัติซกเชนจะได้เมื่อตายแล้วเนี่ยไม่ต้องเกิดใหม่แล้วก็ในขณะที่ตายนั้นก็จะมีการตายแบบพิเศษคือร่างจะหายไปสูญไปเป็นอากาศธาตุนั้นชาวทิเบตก็จะเชื่อเรื่องนี้มากก็ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของการปฏิบัติธรรม
การจาริกแสวงบุญด้วยการกราบแบบอัสดางคประดิษฐ์แม้จะเป็นการปฏิบัติขั้นพื้นฐานที่ใครๆก็ทำได้แต่สำหรับผู้หญิงตัวเล็กชาวต่างชาติอย่างอาจารย์คงไม่ใช่เรื่องเล็กเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้างแรม ปัญหาการเจ็บป่วยจากโรคแพ้ที่สูง รวมไปถึงเรื่องอาหารและน้ำเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามชมกันต่อครับว่าเธอทำเรื่องนี้ไปทำไมและสามารถทำได้จนสำเร็จหรือไม่ติดตามกันต่อได้ในช่วงหน้านะครับ
ภาษาคือยาเป็นจะนาครับปฏิลามินัมบาดาบาลาจิจิจางโลตามจิจินเจเลปะทวาเมเกเวลาเมจินโลเซนลานจุปายู。